วันนี้จะมาเล่าเรื่องแรงบันดาลใจเหตุผลสาเหตุที่เราไป The Voice นะคะ ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆเราถึงอยากไป The Voice การที่เราอยากจะทำดนตรีอ่ะมันควรจะสามารถทำได้ทุกที่ไม่ใช่แค่ที่กรุงเทพเรารู้สึกแบบเหมือนเราแบบโอบกอดด้วยกันลอยขึ้นไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์แต่ด้วยความที่เราแบบประสบการณ์แค่นี้ฝีมือแค่นี้โปรไฟล์แค่นี้มันเหมือนกับว่าเราจะเป็นตัวเลือกสำรอง <laughs> ซึ้งเฉย แต่แรกเลยแบบ ก่อนหน้านี้เลยอะเราเคยที่ไม่อยากที่จะออกทีวีไม่อยากที่จะแบบ ไปออกรายการอะไรเลยเพราะว่ารู้สึกกลัวการต้องไปยืนในสปอตไลท์แล้วจะเจอคนแบบ judge เรา คือกลัวคำวิจารณ์นั่นแหละแต่ว่าจริงๆคนวิจารณ์ไม่ได้ผิดนะวิจารณ์ได้ตอนนี้ออกมาตัดสินใจออกมาแล้วแปลว่ายอมรับผลมันละ วิจารณ์ได้นะคะแค่เมื่อก่อนเคยกลัวมาก่อนแล้วอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราแบบ กล้ายอมที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้ในปัจจุบันแต่แรกเลยเนี่ยเราชอบร้องเพลงอยู่แล้วเราไม่ได้ร้องเป็นกิจลักษณะอะไรหลักๆก็คือร้องให้ตัวเองฟังอย่างเดียวเลย ก็คือไม่ได้ยินเสียงที่อัดด้วยนะไม่รู้ว่าคนอื่นได้ยินเรายังไงได้ยินแต่เสียงที่แบบร้องให้ตัวเองฟังก็คือเหมือนเสียงในหัวจริงๆแตกต่างนะมันแตกต่าง คือเพิ่งได้ยินเสียงตัวเองร้องจริงจังก็เร็วๆนี้แหละที่แบบ จากที่คนอื่นอัดมาอะไรแบบเนี้ยไม่เคยคาดหวังผลจากการร้องเพลงเท่าไหร่เพราะว่าเวลาร้องก็คือแค่ร้องเพราะอยากร้องแล้วก็ อยากที่จะร้องเรื่อยๆและไอ้ความอยากที่จะร้องเรื่อยๆของเราเนี่ยมันทำให้เราอยากที่จะร้องให้มันจริงจังขึ้นอยากร้องทุกวันอยากมีที่ทางที่ร้องแบบได้เรื่อยๆแล้วก็อยากที่จะให้มีคน นั่งฟังเราเพราะเราชอบเวลาที่เราร้องแล้วแบบชอบการเล่นสดมาก เวลาที่มีคนฟังเรามันรู้สึกแตกต่างจากการร้องคนเดียวอยู่นะถึงแม้เราจะได้ยินเสียงตัวเองแบบเสียงในหัวไม่ต่างจากเวลาที่เราร้องคนเดียวแต่ว่ามัน เหมือนเรารู้สึก มีผู้ร่วมอุดมการณ์ที่มาแบบ มีความคอนเน็กบางอย่างกับเรา ผ่าน พิธีกรรมนี้พิธีกรรมที่อยู่ตรงกลางก็คือการที่ฉันร้องแล้วพวกเขาฟังโดยเฉพาะเวลาที่แบบเจอคนฟังที่เขาอินมากๆเรารู้สึกแบบเหมือนเราแบบ โอบกอดด้วยกัน ลอยขึ้นไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์ เหมือนเราได้มีส่วนร่วมบางอย่างมันคือ feeling ที่เราชอบมากๆแล้วเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มแบบ หางานเล่นอยากไปเล่นตามร้านเพราะเรารู้สึกว่า ถ้าเราไปเล่นแบบเนี้ยมันจะมีคนมาร่วมฟังกับเราแล้วก็แบบได้ฟีลของการแบบ มีพื้นที่ทางดนตรี คือสำหรับเราพื้นที่ทางดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบสถานที่ที่เล่นอย่างเดียวโอเคสถานที่มันก็สำคัญแหละ แต่สิ่งที่สำคัญที่เป็นแบบองค์ประกอบหลักของพื้นที่ทางดนตรีอีกอย่างคือมีผู้ร่วมอุดมการณ์ คือมีคนที่จะมาร่วมทำกิจกรรมนี้กับเราอะแบบร้องไปด้วยกับเราหรือแค่ฟังเฉยๆ หรืออะไรก็ได้คือคนที่แบบอยากที่จะมีส่วนร่วมอยากที่จะมาแบบ อยู่ในพิธีกรรมนี้กับเรา เราก็เคยมีวงมาก่อน เราเคยทำวงมาก่อน แต่เหมือนพอวงเราแบบแตกแยกทางกันไป ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรกันนะคะ คือเหมือนแบบต่างคนต่างมีสิ่งที่ต้องทำแยกกันไป เสร็จแล้วมันก็จบเลย คือเราไม่สามารถทำวงใหม่ขึ้นมาได้ แบบ เราหาสมาชิกยาก ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ ทำไมแบบเราชวนใครก็ไม่เห็นมีใครอยากเล่นกับเรา มันอาจจะไม่ใช่เขาไม่อยากหรอก เขาอาจจะแบบมีธุระของเขาอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ อันนั้นก็แบบเข้าใจได้ พอเราสร้างวงไม่ได้เนี่ย มันก็แบบ มันจะไปเล่นที่ไหนก็ไม่ได้ ก็คือเหมือนเราไม่มีผู้ร่วมอุดมการณ์อะ จริงๆอีกสาเหตุหนึ่งของการตั้งวงไม่ได้เนี่ย เพราะเราไม่มีพื้นที่ที่แบบเป็นพื้นที่จริงๆในทางกายภาพเลยนะ ไม่มีแบบสถานที่ที่จะเล่น เพราะว่าพวกห้องซ้อมในมออะไรพวกเนี้ยเหมือนห้องซ้อมประจำคณะของเรามันโดนทุบไปแล้วมันไม่ได้มีการสร้างใหม่ หรือแบบ ห้องซ้อมชมรมกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจองยาก มันไม่สามารถทำให้เราซ้อมทุกวันได้ ก็คือ มันต้องผลัดกันกับคนอื่น อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ แล้วก็พวกเงื่อนไขการเปิดปิดอะไรของมัน คือเข้าใจได้กับกฎเกณฑ์เหล่านั้นนะ แต่ว่ามันทำให้เราเหมือน ไม่ได้ซ้อมเท่าที่ควร แล้วก็ไม่มีพื้นที่ที่จะซ้อม เราจะไปจองห้องซ้อมข้างนอก มันก็แพง แล้วก็จริงๆเราก็พอมีเพื่อนอยู่นะ เราไม่ได้เกี่ยงเรื่องฝีมือนะ คือเรามีเพื่อนที่แบบอาจจะไม่ได้สนใจดนตรีมาก แต่ว่าถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะแบบมานับศูนย์ไปกับเรา 1 2 3แบบ เราพร้อมที่จะแบบจับมือแล้วเดินไปด้วยกันตั้งแต่แรกเลย แต่คือถ้าเกิดเป็นคนที่เขาไม่ได้เป็นดนตรีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เขาไม่ได้มี passion มากพอที่เขาจะมาฝึกไปกับเรา ด้วยความที่ทุกๆคนเป็นนักศึกษา พวกเราทั้งหลายก็จะไม่ได้มีแบบรายได้ที่มั่นคงขนาดนั้น คือ รายรับมันยังไม่ได้มีจากการเล่นดนตรีนะ ดังนั้นจะให้เขามาเสียเงินค่าห้องซ้อมกับเราหรือแบบ มาเล่นสนุกประเภทที่มันเสียเงินน่ะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม คือมันก็เขาก็ไม่แบบสามารถรับผิดชอบส่วนนั้นได้ มันก็เข้าใจได้อะ คราวนี้เราไม่มีพื้นที่ หอเราก็เสียงดังไม่ได้ เวลาที่แบบไปเล่นงานอะไรแบบเนี้ย ที่เป็นงานประเภทที่เราก็ไม่ได้เงินนะ คือเราไปเล่นแบบการกุศลเลยอะ แต่ด้วยความที่เราแบบประสบการณ์แค่นี้ ฝีมือแค่นี้ โปรไฟล์แค่นี้ มันเหมือนกับว่าเราจะเป็นตัวเลือกสำรองที่ ใครจะทำอะไรกับเราก็ได้ เช่น ช่วงที่เขาไม่มีคนเขาอาจจะเหมือนต้องการเรามาก เราก็แบบโอ๊ยดีใจเราจะได้ไปร้องเพลง แต่สรุปพอถึงวันจริงๆอ่ะ สมมติเขาได้คนที่ดีกว่าเรา หรือแบบว่า เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เขาสามารถที่จะแบบ เปลี่ยนเวลาเราหรือยกเลิกเราหรือทำอะไรกับเราก็ได้ แล้วมันค่อนข้างที่จะเสียความรู้สึกตรงนั้น หรือแบบไปเล่นบางงานที่มันแบบ ก็เป็นงานทั่วไปนี่แหละ งานที่เราไปเล่นแบบไม่รับเงินน่ะ แล้วไปเจอแบบ บรรยากาศอ่อมๆเลยอะที่แบบไม่มีใครฟังเราเลยเวทีโล่งๆแล้วก็แบบ ไม่รู้เหมือนกันเล่นให้ใครฟัง มันก็แอบเฟลนิดหน่อยนะ แต่ก็เข้าใจได้ว่าแบบเงื่อนไขต่างๆมันอาจจะทำให้แบบไม่มีใครมาฟังเช่นแบบมันร้อนมากอากาศร้อนมากหรือแบบว่า มันจะหมดเวลาแล้วเราแบบขึ้นเป็น วงที่แบบเล่นในเวลาที่แบบอาจจะไม่ใช่เวลาที่คนจะมาฟังอะไรแบบเนี้ยสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเหมือนมันไม่ค่อยมีความหมาย มันอาจจะมีความหมายกับเรานะแต่พอเราออกไปอยู่ตรงนั้นแล้วพอไปทำแล้วแบบเอ้ยเฮียกูมาทำอะไรวะแบบ รู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกเหงาแปลกๆแบบมันเป็นความโดดเดี่ยวแปลกๆคือเรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยไม่อยากเรียกว่าเป็นพื้นที่ทางดนตรีเท่าไหร่เพราะมันแบบ มันเป็นการทำให้จบไปโดยที่แบบว่าระหว่างการทำมันไม่ได้มีความหมายต่อใครเลย นั่นแหละเราก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องอัปเกรดตัวเอง ให้ได้ทำสิ่งนี้อย่างมีความหมายมากขึ้นให้เรารู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีคน appreciate นะ มันไม่ใช่ทำไปงั้นๆให้มันจบๆไปนะ อันที่จริง เราก็เหมือนมีคนที่อยากฟังเราอยู่บ้างนะมันไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่มีใครเอาเลยขนาดนั้น ซึ่งเรา appreciate ตรงนั้นมากๆมันมีครั้งหนึ่งเราไปเล่นงานหนึ่งเป็นงานที่แบบไม่ได้เงินนี่แหละแค่ไปเล่นเพราะอยากเล่นเฉยๆแล้วก็แบบ เหมือน ในงานอ่ะคือมันยมมากๆคนก็เริ่มกลับจากงานหมดแล้วแล้วมันร้อนทุกอย่างแบบบรรยากาศมันไม่มีใครอยากมานั่งฟังเราร้องหรอก แล้วก็ทีมงานก็เหนื่อยมากทุกคนแบบแทบจะหลับอยู่แล้วอ่ะเราก็เล่นแล้วก็แบบอยู่บนเวทีที่แบบว่างเปล่า แล้วก็ มีแบบว่าสตาฟที่แบบ <laughs> กำลังแบบง่วงเหงาหานอนอยู่แบบ กำลังแบบนั่งอยู่แถวๆนั้นแต่ว่าไม่มีใครมาดูเราเลย ก็ตอนนั้นน่ะจริงๆงานนั้นแอบรู้สึกว่ามันก็เฟลนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากเพราะ ก็เราทำเต็มที่ละไม่เป็นไรก็แค่รู้สึกว่า มันช่วยไม่ได้อ่ะมันจังหวะเวลามันเป็นอย่างนั้นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เราแบบประหลาดใจมากแล้วเราแบบว่าดีใจมากๆที่มันเกิดขึ้นกับเราในวันนั้นก็คือพอเราเล่นเสร็จเราก็แบบเดินออกจากงานไปละ กำลังว่าจะแบบไปหาอะไรเย็นๆกิน แบบเดินออกไปไกลแล้วอยู่อ่ะ อยู่ๆก็เหมือนแบบได้ยินเสียงคนวิ่งมาข้างหลังแล้วก็แบบ มีคนวิ่งเข้ามาสะกิด ก็เป็นหนึ่งในสตาฟที่นั่งอยู่ในงานนั้นนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เหมือน เขาชอบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย <laughs> ซึ้งเฉยตอนนั้นแบบดีใจมาก โอเคคือตอนนั้นอะดีใจมากแค่ไม่กี่คนอะที่แบบเขา ชอบเราอะชอบการร้องเพลงของเรา เขาจะมาบอกเราว่า เขาชอบนะเขาฟังอยู่ แล้วแบบ ดีใจมากเลย เราคิดว่าเราจำได้นะว่ามีใครบ้างที่เคยมาพูดกับเรา นั่นแหละค่ะ เราอยากมีสถานที่ที่แบบทำให้เราปล่อยสุดได้ แล้วก็แบบมีคนที่แบบสนุกไปกับเรา คราวนี้พอมันไม่ได้มาเรื่อยๆอ่ะ มันแอบขัดใจนะ คือมันก็รู้สึกแบบ รู้สึกเก็บกดอัดอั้นอ่ะ คือฉันอยากร้องเพลงอ่ะ ฉันอยากมีพื้นที่ตรงเนี้ย แต่ฉันไม่รู้จะไปทำมันที่ไหน แล้วก็เวลาไปออดิชั่นตามร้านเนี่ย เราไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ เขาก็ไม่ได้อยากได้เราขนาดนั้น ซึ่งเข้าใจได้ อันนี้เข้าใจได้เหมือนกันว่าแบบเราดีลกันไม่ได้ เราไม่ได้มีสิ่งที่เขาต้องการอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องแบบอัปเกรดตัวเอง ทั้งในด้านความสามารถและโปรไฟล์ แล้วแบบเราใกล้จบแล้ว เรารู้สึกว่าถ้าเราเรียนจบ เราจะไม่มีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว เพราะว่าเราคงจะต้องไปทำงานที่มันได้เงินจริงจัง แล้วก็แบบโฟกัสกับตรงนั้น มันจะแบบมาลองผิดลองถูกไม่ได้เยอะเท่ากับตอนนี้อีกแล้ว ซึ่งนั่นทำให้เราร้อนใจมาก เหมือนไฟมันจี้ตูด จนเรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แล้วก็มีประกาศรับสมัคร The Voice 2024 ขึ้นมาพอดี เราก็กล้าเลยรอบนี้ไม่รู้อะไรทำให้เรากล้ามากที่เราจะแบบไปสมัคร เรารู้ตัวนะว่าเราไม่ได้มีเทคนิคหวือหวาในการร้องแบบขนาดนั้น แต่ว่าเรามองว่าเราพัฒนาศักยภาพตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเรามีพื้นที่ให้เราได้ทำ แล้วก็ฝึกฝนมากพอ ขณะเดียวกันเราก็รู้ตัวนะว่าเราเองก็มีจุดเด่น ข้อดีก็คือเสียงเราที่มันแปลก มันมีเอกลักษณ์ มันอาจจะมีความแตกต่าง ซึ่งส่วนนี้อาจจะเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้มีคนอยากฟังเรามากขึ้น อย่างน้อยการไป The Voice จะต้องทำให้เรามีร้านเล่น คือจะต้องมีร้านที่เห็นศักยภาพในตัวเราบ้าง หรือร้านที่แบบไม่เคยรู้จักเรามาก่อน จะได้แบบรู้จักเราแล้วเผื่อว่าแบบเอ้ย เราแบบสไตล์เดียวกัน เราไทป์ตรงกัน เรามาร่วมงานกันไหม อะไรแบบนี้ นี่ก็เป็นความคาดหวังในการไป The Voice ของเรา ไอ้วิธีการร้องของเราอะที่หลายคนอาจจะบอกว่าเออโหดีไซน์มาดี หรือแบบถ้าเป็นคอมเมนต์ทางลบอาจจะบอกว่าเออแบบดัดเสียงเยอะเกิน คือจะบอกขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์นะคะ แต่ว่าแบบจริงๆแล้วเราอะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราร้องอะไรออกไป เราไม่ได้ดีไซน์อะไรเลย มันอาจจะเป็นการดีไซน์ที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ คือมันก็ไม่ใช่เสียงเหมือนที่เราพูดตอนเนี้ย แต่ว่ามันเกิดขึ้นเองค่ะ คือเสียงเราแปลกเองจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนร้องเพลงหลายเสียง คือขึ้นอยู่กับว่าเราร้องกับใคร เสียงเรามันก็จะแบบเหมือนไปจูนเข้าหาเสียงคนนั้นโดยอัตโนมัติ อาจจะเห็นได้ในรอบ battle หรอ ไม่รู้ถ้าเกิดได้สังเกตว่าเราไปร้องเพลงกับใครอ่ะ มันจะเสียงเรามันจะไม่เหมือนกันในแต่ละเพลง ก็คืออันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ แต่ว่าจะพยายามศึกษาและดู สาเหตุปัจจัยนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไรเพื่อที่จะได้แบบควบคุมได้ ถ้ามันควบคุมได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ตอนนี้พอเราได้ออก The Voice แล้วเราก็หวังว่านะคะว่าสิ่งที่เราอยากทำมันจะดูเป็นจริงได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ใกล้เรียนจบแล้วเหลืออีกแค่เทอมเดียวน่ากลัวมาก เราก็แอบมองอนาคตตัวเองไว้เหมือนกัน คือขั้นแรกเราอยากจะอยู่เชียงใหม่นี่แหละ เพราะว่าเราชอบการอยู่เชียงใหม่มากกว่าการไปกรุงเทพ แต่ขณะเดียวกันเราก็ยังคงอยากที่จะร้องเพลงอยู่ มันเป็น combination ที่ค่อนข้างหินทีเดียว เพราะว่าการตามหาความฝันในด้านนี้ของคนส่วนใหญ่คือต้องไปตามหากันที่กรุงเทพ คือทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมดนตรีอะไรทั้งหลายแหละ มันรวมศูนย์กันอยู่ที่กรุงเทพหมดเลย แต่เราไม่อยากอยู่กรุงเทพจริงๆ คือเราอยากอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งคือเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วการที่เราอยากจะทำดนตรีอ่ะ มันควรจะสามารถทำได้ทุกที่ไม่ใช่แค่ที่กรุงเทพ แล้วก็เลย คิดว่าเราจะอยู่เชียงใหม่และทำดนตรีที่นี่ เราคงต้องแบ่งอย่างชัดเจนว่าโอเคเราอาจจะต้องทำงานอื่นขายอะไรสักอย่างเพื่อหาเลี้ยงชีพ เป็นเรื่องของเงินไปอย่างเดียวเลย ส่วนเรื่องดนตรีเนี่ยเราคงจะต้องทำ แบบไม่คาดหวัง คือเราอาจจะคาดหวังได้มากที่สุดคือมีคนสักกลุ่มที่ฟังเรา เราอะไม่คาดหวังรายได้ หลักจากการเล่นดนตรีในช่วงแรกอยู่แล้ว เราไม่ควรด้วยเพราะไม่อย่างนั้นอะเราจะหมดไฟ เพราะเรารู้ว่ามันไม่มีอะไรการันตีเรื่องความสำเร็จด้านนั้นเลย การเล่นดนตรีของเราเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนแบบเป็น end ในตัวมันเอง ก็คือมันต้องสำเร็จโดยตัวมันเอง ประเภทที่ว่า แค่ได้เล่นดนตรีเท่ากับสำเร็จแล้วจบ โดยไม่ต้องคาดหวังอะไรนอกเหนือจากนั้นเลย หรือแบบผลพวงจากมัน คืออย่าทำให้มันเป็นแบบบันไดไปสู่อะไรสักอย่าง มันต้องไม่ใช่เครื่องมือ อันนี้คือขั้นแรกที่เราต้องมาบอกกับตัวเอง ว่าเราจะต้องไม่ใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือไปสู่อะไรก็ตาม ไม่อย่างนั้นเราจะหมดไฟแน่ๆ เพราะว่าวันหนึ่งที่มันไม่สามารถเป็น เครื่องมือให้เราไปสู่สิ่งนั้นได้ เราจะ ทุกข์ใจทันที สิ่งที่เราคาดหวังกับดนตรีในโดยเบื้องต้นตอนนี้ก็คือ เราได้ทำมันอันแรกแค่นั้น การที่สองคือถ้าเกิดดีหน่อยคือ มีคน appreciate มัน หมายความว่า ดนตรีเนี่ยได้สร้างคุณค่าบางอย่าง คุณค่าร่วมบางอย่าง ระหว่างเรากับ คนกลุ่มนั้นได้ อันนี้คือความสำเร็จขั้นพื้นฐานสำหรับเราที่ว่า เราคิดว่ามันเพียงพอที่จะ เติมเต็มความต้องการนี้ของเราได้ ซึ่งคนกลุ่มนั้นที่จะมาอินอะไรกับเราไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มใหญ่ เราคิดอยู่แล้วว่าตัวเราไม่น่าจะเป็นคนที่ ทำอะไรให้มันแมสหรือป๊อปเป็นกระแสหลักได้ แล้วก็คิดว่าถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัสตรงนั้น เราจะไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำจริง ๆ ก็เลยจะต้องไม่เอาสิ่งนั้นเข้ามาอยู่ในสมการ แล้วก็ถ้ามันดีหน่อยคือถ้ามันสามารถทำเป็นอาชีพให้เราได้อะมันก็จะดี เพราะมันจะทำให้เราสามารถมาโฟกัสกับมันได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องไม่เป็นไร เราจะต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้ โดยที่แบบเราอาจจะไม่ได้ทำอาชีพหลักเป็นการเล่นดนตรี แต่เราจะต้องไม่ทิ้งมัน เพราะว่าเราอยากทำ <laughs> ตอนนี้เราก็แต่งเพลงอยู่ เรามีเพลงที่แบบอยู่ในสต็อกประมาณ 2-3 เพลงที่คิดว่าเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยปล่อย จริงๆเราชอบแต่งเพลงอยู่แล้ว แล้วเราคิดว่าเราไม่มีปัญหากับการแต่งเพลงเท่าไหร่ เราแต่งได้ เราก็จะปล่อยในเทอมหน้า ก็คืออีกประมาณ 2 เดือนเป็นต้นไปอ่ะ เราจะเริ่มทยอยปล่อยเพลงของเรา ถ้าเราทำทันนะ หวังว่าทุกคนจะติดตามเพลงของเรานะคะ <laughs> เรารู้ว่าช่วงแรกเพลงเรามันอาจจะยังไม่ได้แบบว้าวมาก เพราะว่ามันก็เป็นการฝึกหัดของเราเหมือนกัน เราก็ไม่เคยปล่อยเพลงแบบเป็นจริงเป็นจังมาก่อน ความรู้ทางด้านเทคนิคของเราก็ไม่ได้แน่นขนาดนั้น คือยังไม่สามารถ produce เพลงได้ด้วยตัวเองคนเดียวแบบโดยสมบูรณ์ เราจะต้องเลือกระหว่างทำเองคนเดียวแต่แบบเพลงอาจจะกองแกงนิดนึง คือมันอาจจะไม่ได้แบบซาวแน่นมาก กับอาจจะต้องหาคนมาช่วย produce ให้ ซึ่งตรงนี้เราก็กำลัง working อยู่กำลังตามหาโปรดิวเซอร์มือทองนะคะ หาโปรดิวเซอร์คู่ใจอยู่ คิดว่าหาได้แล้วแหละ เดี๋ยวต้องลองดูเพลงแรกของเรากัน ก็เราก็คงไปเรื่อยๆแบบนี้ ตราบใดที่ยังไม่หมดไฟ หวังว่าทุกคนจะยังติดตามเราอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ